ส่วนมากที่ดูแลก็คือจะดูแลเกี่ยวกับการดูแล รักษาสนามแล้วก็การบำรุงรักษาตอนเช้าก็อย่างแรกก็จะเอาต่อกับ blower เป็น blow ตัวใหญ่ต้องใช้ tractor ต่อพอสายๆก็จะมีมาต่อกับโรตารี่ตัดล้าป่าแล้วก็บางครั้งก็เอาต่อ sweeper sweeper คือตัวดูดใบไม้ สำหรับเวลาเราดูดใบไม้ตอนเช้าก็จะมีต่อกับพวก 686 686 ก็จะใช้สำหรับการ ทำ calling fairway approach tee off แล้วก็ต่อกับตัว slice เป็นตัวกรีดแฟร์เวย์ ประหยัดนะประหยัดเรื่องคนด้วยแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยเรื่องคนอย่างเช่นแบบจะใช้คนในการเก็บใบไม้เก็บอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้ต่อกับตัว sweeper ดูดเอาใช้คนแค่คนเดียวประหยัดเวลาอย่างเช่นแบบในสนามกอล์ฟเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่กว้างๆอย่างถ้าเราใช้คนทำงานอย่างเงี้ยมันจะใช้ได้น้อยถ้าเราใช้เครื่องจักรเข้าไปช่วยอย่างวันหนึ่งเงี้ยเราสามารถทำจบได้เลยนะแต่ถ้าเกิดเป็นคนเราต้องใช้เวลาแบบเป็น2วัน3วันหรืออาจจะมากกว่านั้น
หลักคือเป่าโบ 2ก็จะมี slice fairway approach tee off เนี่ยนะครับจะมีตัวสไลด์อีก ที่ดินแข็งๆดินแห้งน้ำไม่ลงก็จะมีตัวมาเจาะให้น้ำลงพื้นได้ครับที่ใช้มาก่อนก็มีมันจะมีพวกรถด้อยอะไรต่างหากก็มีนะครับมารถต่างประเทศอะแต่ว่าอันนั้นเขาก็มีปัญหาอยู่เพราะว่าอุปกรณ์เราไม่ค่อยมีจะเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเสียหายแล้วไม่มีอุปกรณ์ แต่พวกนี้มันจะมีอุปกรณ์ ง่ายหาง่ายคุ้มค่าก็คือนี่แหละครับทำงานได้ดีอะไรดีนี่ครับไม่มีปัญหา ครับทำงานได้คล่องแคล่ว
ถ้าความประทับใจก็ เป็นรถที่แบบใช้งานได้ง่ายต่อกับอุปกรณ์ได้หลากหลายประหยัดเวลาประหยัดคนราคาถ้าเทียบกับ รถที่ใช้เฉพาะทางในสนามกอล์ฟแล้วราคาถูกกว่าอย่างในสนามกอล์ฟมันก็มีรถเฉพาะทางที่ใช้ตัดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดแบบเหมือนกับถ้ารถเสียเราสามารถดึง tractor เข้ามาช่วยได้
โรงงานอุตสาหกรรม ในกลุ่มของโรงงานอุตสาหกรรมที่มีการทำงานเป็นระบบ ต้องการความถูกต้องแม่นยำสูงในการทำงาน เพื่อความต่อเนื่องของระบบการทำงาน tractor คูโบต้าก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มประสิทธิภาพ ให้กับกระบวนการผลิตให้กับโรงงานอุตสาหกรรมอีกด้วย
ก่อนหน้าที่เราจะซื้อรถ tractor มาใช้ในงานนะครับเราก็ใช้รถลากไฟฟ้านะครับขนาด 2.5 ตันนะครับซึ่งการใช้รถลากไฟฟ้าเนี่ยก็พบปัญหาเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ มันเสื่อมบ่อยนะครับแล้วรอบเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยนะครับมัน 8 ชั่วโมงซึ่งขบวนการผลิตเนี่ยเวลาเราค่อนข้าง จะเป๊ะเลยนะครับถ้าเราไม่ไปลากเนี่ยก็จะทำให้ ลายช็อตได้คือรถคูโบต้าเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ได้เมื่อเราเติมน้ำมันเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยแล้วก็เรื่องของการซ่อมบำรุงเนี่ย นะครับรถคูโบต้าเองเนี่ยนะครับมีรอบเวลาในการซ่อมบำรุงที่มันชัดเจนดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีการวางแผนล่วงหน้าได้เราเลยตัดสินใจนะที่จะนำรถ tractor เข้ามาใช้แทนรถไฟฟ้าปัจจุบันนี้นะครับเราซื้อรถคูโบต้ามาใช้งาน4คันครับเราจะมีโรงงานอยู่2ส่วนนะครับเราจะแบ่งเป็น โรงละ2คันคันแรกเนี่ยนะครับเราจะใช้ลากขี้กลึงนะครับเหล็กหล่อเหล็กเหนียวนะครับส่วนคันที่2เนี่ยเราจะใช้ลากกงตะกร้ากระดาษและพลาสติกนะครับเพื่อเข้ามาอัดในโรงอัดกระดาษนะครับ
ผู้บริหารได้เล็งเห็นแล้วก็ไป ยืมรถ tractor คูโบต้ามาเพื่อให้เราทดลองใช้ลากว่ามันดีขึ้น กว่ารถ3ล้อไฟฟ้าไหม tractor คูโบต้าดีกว่า3ล้อไฟฟ้าแน่นอน เพราะ1การขับ การนั่งขับ ส่วน3ล้อไฟฟ้าเรานั้นมันกึ่งนั่งกึ่งยืนขับ การบังคับการควบคุมก็ลำบากกว่า เพราะว่าคูโบต้าเราเป็นพวงมาลัยควบคุมง่าย3ล้อไฟฟ้าเหมือนแฮนด์มอไซค์ เวลาเราเลี้ยวอะไรก็ลำบากเรื่องของระยะเวลาลากแต่ละรอบ ก็ สะดวกรวดเร็วตามทัน รอบกำหนดเรื่องของการซ่อมบำรุงมันน้อยมันไม่ค่อยจะมี เพราะว่าหลักๆแล้ว เขาก็จะมีทีมช่างของเขามาตรวจเช็คให้เราเสมอ ภาคอุตสาหกรรมอื่น ที่อยากจะทดลองใช้รถ tractor คูโบต้านะครับทางเราก็ทดลองมาแล้วคุ้มค่าและเรื่องของการชักลากจูง ขนส่งอะไรก็แล้วแต่ เขาไปได้ไหวสบาย หายห่วง
อยากจะแนะนำนะครับให้กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับถ้ามีโอกาสนะครับได้ทดลองใช้รถ tractor นะครับกับงานที่ลักษณะเดียวกับผมเนี่ยนะครับใช้ลากแทนรถไฟฟ้านะครับก็คิดว่านะครับอาจจะเป็นการดีมากนะครับ
โรงงานของเราเนี่ยฮะก่อตั้งมา 3 ถึง 40 ปีแล้วนะฮะเริ่มแรกเนี่ยครับใช้คูโบต้ายูทรุ่น L 2000 ตอนนี้ก็ใช้มาร่วมจะ 20 ปีแล้วฮะเราเชื่อถือในคุณภาพของคูโบต้าเราดูลักษณะงานของบริษัทเราครับว่าเราสมควรที่จะเลือกใช้รถตัวไหนรุ่นไหนมาแทนตัวเดิมในส่วนของตัว รุ่น B2440 เราเลือกเพราะว่ามีขนาดตัวที่พอเหมาะกับ ลักษณะของเราคือสามารถกลับรถแล้วก็ทำงานอยู่ในโกดังของเราได้ในพื้นที่แคบๆส่วนของตัว L3608 SP ซึ่งมีขนาดที่ แรงม้าเพิ่มขึ้นตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยครับเลือกที่จะบรรทุกของพาเลท ให้มีจำนวนมากขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็จะได้จำนวนเรื่องของงานมากขึ้นตัวรุ่น L36 เนี่ยนะฮะมันก็บรรทุกได้เยอะมากกว่าเดิมจากของเดิมเราลากอยู่ที่3พาเลทตอนนี้ลากอยู่ที่8พาเลทในงานแต่ละรอบเราก็จะประหยัดเรื่องของเวลาแล้วก็สามารถขนถ่ายวัสดุเรื่องของวัตถุดิบอะไรเนี่ยนะฮะได้อีกเป็น1เท่าตัวมันก็จะทำให้เรื่องของเรื่องเชื้อเพลิงแล้วก็ ค่าบำรุงรักษาของตัวรถนะฮะ มันก็น้อยลงทางผู้ใช้เนี่ยเขาก็มีการตอบรับมาบอกว่าดีมากสามารถตอบสนองลักษณะงานได้มากคุ้มค่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการบริการทางการขายเนี่ยครับทางในศูนย์ที่เราซื้อเนี่ยนะฮะเขาก็ดูแลเราตลอด โดยที่เรายังไม่ต้องไปโทรหาเขานะครับเขาก็จะ ติดตามงานของเขาว่าเราถึงระยะหรือยังรถเป็นยังไง จากประสบการณ์ที่ใช้กับของคูโบต้ามาแนะนำให้ เปลี่ยนไปใช้ของคูโบต้านะครับความคุ้มค่าแล้วก็ประหยัดมากๆสามารถตอบโจทย์ เรื่องของต้นทุนได้ทุกตัวครับผม
กลุ่มพิเศษ นอกเหนือจากกลุ่มต่างๆ ที่ได้เห็นกันมาแล้ว ยังมีตัวอย่างธุรกิจที่น่าสนใจที่ tractor คูโบต้าได้เข้าไปมีบทบาทสำคัญกับภาคธุรกิจนั้นๆ อีกด้วย
เดิมทีเลยก็ใช้เพลาเดียวก็ใช้แล้วมันฟรี ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น L34 ซึ่งเป็น2เพลาคูโบต้าซึ่งเอามาลากข้าวเพราะเราเคยไปเห็นมาแล้วมันลากได้ก็เลยเอามาใช้งานลากข้าวใช้งานลากข้าวได้ดีเพราะ B21 นี่เป็นตัวเล็กหน่อยเวลาเราตากข้าวบางเวลาตากข้าวบางแล้วเราใช้ตัวเล็กทำให้ข้าวไม่เสียหายไม่แตกแต่ถ้าเกิดเวลาตากข้าวหนาก็ต้องใช้ตัว34ตากเพราะว่าซึ่งว่าข้าวหนาเนี่ย มันต้องใช้รถตัวใหญ่ลากแต่ถ้ารถตัวใหญ่มาลากตัวข้าวบางก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวทำให้ข้าวเสียหาย ถ้าตัวเล็กใช้ B21 เนี่ยมันจะไม่แตกไม่เสียหายใช้ได้ดีแล้วก็ไม่มีแตกเลย ก็ใช้ได้ดีอ่ะเพราะว่าเป็นรถใหม่ไอ้คันนู้นก็ใช้มา6 ปีฝ่าแล้วนะเขายังไม่ได้ซ่อมอะไรเลยมีแต่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแค่นั้นเองเฟืองท้าย แล้วงานอื่นก็ยังไม่มีซ่อมอะไรเพราะว่าเป็นรถใหม่ก็ใช้ได้นาน ก็ไม่ต้องใช้คนเยอะใช้คน2คนก็พอก็คันใหญ่ก็ลากข้าวหนาไปคันเล็กก็ลากข้าวบางไปสมัยนี้เขาก็ใช้เป็นรถลากแต่ว่าใครจะเลือกใช้รถแค่นั้นแหละจะใช้รถเก่าญี่ปุ่นแล้วจะใช้รถใหม่แค่นั้นเองรถเก่าก็มันก็จะมีผลเสียว่าเดี๋ยวไอ้นู่นเสียไอ้นี่เสียก็เสียเวลาถ้าเกิดเวลาใช้ไป จะค่าเสียเงี้ยถ้าไม่มีรถสำรองก็ใช้ไม่ได้ไงถ้าใช้คูโบต้าใหม่มันก็คุ้มถ้าใช้รถเป็นรถเก่ามันก็สึกหรอหรือว่าซ่อมเงี้ยเวลามันเสียเงี้ยเราทำงานอยู่เวลาเสียเราก็ มันก็ไม่ได้งานเรา เราโรยข้าวไปแล้วเราก็ตากไม่ได้ถ้ามันเสียถ้ารถใหม่โอกาสเสียมันก็เสียยาก
ผมรับซื้อของเก่าประเภท วัตถุดิบที่ว่าลักษณะที่ว่า ตั้งแต่กระดาษลัง เศษเหล็กทุกอย่างนะทุกตัว นะพลาสติก เพื่อเอาไปรีไซเคิลใหม่จะมีลูกค้ามาส่งนะลูกค้าเขาแบบว่าเขาจะหามาส่งที่หน้าร้านผมครับใช้แรงงานคนนะครับผมขึ้นของเก็บของดับของกวาดขยะกวาดอะไรก็ใช้แรงงานคนหมดพยายามหาเครื่องจักรกลเข้าช่วยอยากจะได้เครื่องมือที่ว่าอเนกประสงค์ ครบทุกอย่างก็เลยมาเลือกคูโบต้าสามารถทำงานให้ผมได้ครบวงจร ก็คือสามารถเก็บดับตักยก ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวรถคันนี้หมดครับทำความสะอาดร้านดันกระดาษลังดันแก้วตักแก้วนะยกเหล็กอะไร ได้ครบทุกอย่าง
พอ10 ล้อมาจอดก็จะขึ้นของแบบขึ้นกับ ประมาณคนงานประมาณ 5-6 คน แบกหามแบบนี้ใช้แรงงานคนนั้นประมาณ 3 วัน พอเปลี่ยน tractor ประมาณวันถึง2 วัน มันจะลดเวลาลง พอรถมาช่วยงานก็ผ่อนแรงไปครึ่งหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่มี tractor ใช้งานนะจะมีผลกระทบกับการขึ้นของ ยกของหนัก แล้วก็เก็บกวาดของในร้าน เก็บของจากหน้าร้านเข้ามาในร้านมันก็ช้าลงค่ะ
ประทับใจนะรถคันนี้สามารถที่ว่าประหยัดค่าใช้จ่ายช่วยเหลือผมในการที่ว่า ประกอบธุรกิจค้าของเก่าไปได้แรงงานแทนที่ว่าเราจะจ้างคนสัก5คนวันละ300 1,500ก็เราก็ไม่คุ้ม เราเลยมาใช้คูโบต้า tractor เนี่ยยกของแทนคนงาน5คนนะ สามารถขึ้นของได้เราสามารถทำได้คนขับแค่2คนเองลดลง3คนนะ2คนก็ทำงานได้นะครับผมช่วงนั้นธุรกิจ ประเทศไทยตกมากนะในเกี่ยวกับว่าวัสดุ รีไซเคิลค้าของเก่าตกต่ำเศษเหล็กราคาลงถึง 2-3 บาทนะค่าแรงของเรามันสูงในการจ้างแรงงานคนอาศัยรถ tractor นะฮะ save ทั้งค่าใช้จ่ายน้ำมันค่าใช้จ่ายแรงงานทำให้ร้านเราพยุงร้านเราอยู่รอดได้
ทั้งหมดที่เราได้นำเสนอเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่น่าสนใจที่ทำให้ภาคธุรกิจต่างๆนอกภาคการเกษตรได้ลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและเป็นแนวความคิดเพื่อนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับภาคธุรกิจของตนเอง tractor คูโบต้าไม่ได้เป็นเพียงแค่พลังในการขับเคลื่อนภาคเกษตรกรรมของประเทศไทยเท่านั้น หากแต่วันนี้ tractor คูโบต้ายังมีส่วนช่วยขับเคลื่อนภาคธุรกิจอื่นๆอีกด้วยเพราะ tractor คูโบต้าทำได้มากกว่าที่คุณคิด คูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย